สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพี่
ทาดา PeePim Channel
เกมเศรษฐีโดราเอมอน
เศรษฐี จะเป็นเศรษฐี
มาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ
จะเป็นเศรษฐีสั้นนะสีสั้นนะสี
เอือมานี่นะคะเราเปิดออกมานี่นะคะอันนี้นะคะจะเป็นบอร์ดเกมค่ะแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็น
อ่ะสตาร์ทอยู่ตรงไหนลูกอ๋อนี่สตาร์ทอยู่ตรงนี้นี่นะแล้วก็เดินวนนี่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 ไปนี่นี่นี่
สตาร์ท มันเละมากตรงเนี้ยเดี๋ยวเราต้องจัด
ไปตรงนู้น
นี่นะคะก็จะมีเป็นกระเป๋าวิเศษนะคะ
นี่เป็น
เอาไว้สุ่มนะ ถ้าสมมติเราเดินไปตกตรงเนี้ยก็คือเราก็จะได้สุ่มหนึ่งอันนะ นี่นะคะก็จะเป็นหีบสมบัติถ้าใครเดินตกหีบสมบัติก็อาจจะได้ของดีสมมติเช่น
หีบสมบัติก็คืออันนี้
ใช่สีเขียวสมมติเนี่ยมันจะเป็นของดีอันเนี้ยเหมือนจะเป็นแบบต้องสุ่มเอาอันเนี้ย
หีบสมบัติดีกว่ากระเป๋าวิเศษ
ใช่
ว้าว
จับผู้ร้ายได้ตาม ใบประกาศจับได้รับเงินรางวัล 2,500 นะ นี่ก็จะตรงนี้ ต่อมาอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ
เลย
ใบโฉนดบ้านใบโฉนดที่ดิน
เอาดูใกล้ๆเป็นโฉนดที่ดิน
นี่นะ
โฉนดที่ดินก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบเป็นบ้านอย่างเงี้ยแบบ
เป็นแบบเป็นบ้านอย่างนี้
ส่วนอันเนี้ยพวกนี้เนี่ยแบบพวกไฟฉายย่อส่วนอะ
อ๋อ
แล้วถ้าเราไปตกใช่ไหมเราก็จะซื้อ
ไหนไฟฉายย่อส่วนอยู่ตรงไหน
นี่นัดเอาเท้าออกนี่ไฟฉายย่อส่วนเราจะซื้อก็ได้สมมติซื้อใช่ไหมก็ประมาณ
อ๋อนี่ไงนี่ไง อันนี้จะเป็นไฟฉาย
อ่ะ
อ๋อตามขั้นใช่ไหม
ใช่
ตามขั้นลงมาแบบนี้
ดังอะไร สีอะไร
ใช่ โอเคแล้วอันนี้ก็จะเป็นตังค์นะคะเดี๋ยวเราขอไปจัดก่อน
นี่ก็จะเป็นตัง
แล้วเดี๋ยวมาบอก
แล้วก็จะต้องมีคนเป็นธนาคารหนึ่งคน
แล้วเดี๋ยวมาบอก
นี่ก็จะเป็นผู้เล่น
วิธีการ จ่ายตังค์
จะเป็น แบงค์500คนละหนึ่งฉบับ แบงค์500ก็จะเป็นแบบนี้ แบงค์500คนละหนึ่งฉบับ ให้บังซัน ให้นัสลีน 1 2 3นี่แบงค์ร้อย 1 2 3 1 2 3 50 1 2 3 1 2 3 1 2 3
แม่ ไอ้นี้จ้าแม่
แบงค์10คนละ5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 4 5
นัดจ่ายทำตังค์ดีๆดีเนี่ยถ้าสีฟ้าตอนต่อมานะคะเราก็จะมาเริ่มเกมกันเลย อย่างแรกนะแบบนี้ ตอนแรก เราก็จะโอนอยออกกันนะคะ
มาหาคนหนึ่งโอ้น้อยออก ยิงชุบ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  ตินเป็นธนาคาร
ใช
เอามาต่อไปยังไงดี
่
ไปยังไงต่อ
ต่อมาขั้นที่หนึ่งนะคะก็โยนลูกเต๋า
นัสลิน โยนลูกเต๋า นัสลินโยนลูกเต๋าเลย จะได้เลขอะไรได้เลขอะไรเอานับเท่าไหร่คะ 6อ่ะ6 6แล้วนี้ด้วยบวกนี้ด้วย
7
7 8
9 8
8 ค่ะ8
1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ซื้อ
ได้ดุ้งทุ่งดอกทางตะวัน 1,000 อันนี้คืออะไรนิติน
อันนั้นก็จะเป็นราคาค่ะว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อ
นัลินซื้อไหมคะ ซื้อนัสลินซื้อ
มันรีใส่เปล
1,000 ก็ 1,000 แบงค์เดียวค่ะแบงค์
สีฟ้า
เดียว
นี่มามันคืออะไรนะ
ทุ่งดอกทานตะวัน
นี่นะคะราคา 1,000 แล้วมัสลินก็ต้องให้เรามา 1,000 นะ
นัสลินให้ธนาคารไปแล้ว
แล้วคนที่เป็นธนาคารนะคะ
1,000
ก็ต้องให้โฉนดที่ดินค่ะ คือทุ่งดอกทานตะวันก็จะเป็นอย่างนี้
สีฟ้า อ๋อหัวสีฟ้า
ถ้าใครมาตก ใช่ถ้าสมมติตัวใครเนี่ยเดินไปแล้วไปตกที่บ้านนัสลีนเหมือนกันอ่ะเขาก็ต้องเสียตังค์ให้นัสลีนเท่านี้เลย
ไหนอะ
นี่ข้างบนก็คือข้างบนเลย60 บาท
60 บาท อ๋อ
นัด
โอเค นัดวางบ้านไว้ อันนี้นัสลินซื้อที่ดินที่นี้ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อไปตามหมามิหมามิโยน หมามิได้6กับนี่ หมามิก็ต้องเดินมาตกที่นัสลิน 1 2 3 4 5 6 7 8 หมามิตกที่นัสลินหมามิก็ต้องจ่ายนัสลินเท่าไหร่นะ
ไอ้เหมือนเมื่อกี้ที่บอกเลย เสียตังค์ 60
60 บาท นัสลินต้องเก็บที่ดินไว้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วต้องวางไว้เก็บที่ดินไว้ตรงนี้เลย
60 นี่เสียเงินให้นัสลินไปแล้ว60 บาท ต่อไปตาฮัสซัน
ได้ที่เดิม
ซันทอยฮัสซันจะได้เลขอะไร10ซันได้เลข
1 2 3 4 5 6 7 8
4 5 6 7 8 9 10 กลับบ้านพักกินขนม1 ตา
พักกินขนม ตา ก็อยู่ที่เดิม
ก็คือฮัสซันห้ามไม่ต้องเดิน1ตาใช่ไหม ต่อไปตานัสลินทอย
มันลินทอย
นัสลินทอยนี่หยิบนี่ทอยก่อนค่ะหยิบอันนี้อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะลูก หนึ่งนัสลินจะได้เลขอะไร
1 2 3
มรกกุยมรกกุยจิ๊บ ได้5กับ1เป็น6นัดเดินเลย6 1 2 3
1 2 3 4 5 6
6ทะเลทราย
ไม่ซื้ออันนี้ซ้ำแล้วเพราะหนูซื้อไปหลายครั้งแล้ว
หลายครั้งเลยหนูซื้อแค่ครั้งเดียวเอง
แม่หนูมีอะไรมาให้ดูนะ
1 2 3ปึ๊บ6 1 2 3 4 5 6อันนี้มาซื้อ
ไปด้วยกันตลอด
นี่มาซื้อมามิแตกตัง
พอดี โอเค 1,600ใช่ไหมนี่มาดู
ให้หนูมาตกบ้าน
ถ้าใครตกมา
นี่ถ้าใครมาตกมามีได้120
นะหนูก็รวย
บาทนะ โอเค
120 บาทไม่แพงเท่าไหร่
ก็ต้องเป็นอันนี้ก่อนใช่ไหมต้องใช้สีเหลืองก่อน
ใช่
แต่ทุกคนเงินน้อยมากเลยค่ะ
โอเค ต่อไปตานัสลีนเพราะว่าบางซันได้พักกินขนมก่อนบางซันกำลังกินปากเลอะอยู่
โอ้ ย 1 2 2
ได้เลยจ้ะ
8 9 10 11 12
อุ้ย โอ้โห
ซื้อจ้ะ
มาค่ะ
2,600
2,600นัดหยิบอันนี้2ใบ
2,000เอาแบงค์5,000ไปเลยก็ได้
แบงค์5,000นะ
แตกแบงค์แตกแบงค์
แบงค์5,000เลยนี่มาเดี๋ยวฉันวางให้
เออ
นะคะ
ฉันจะแจกเงินนะ
นัสลินให้มา5,000
บ้านนั้นนะคะชื่อบ้านขนมบ้านขนมบ้านขนม
บ้านขนมสีเหลือง
นี่อุ้ย
อุ้ยใครตกโจรจ่าย220 เลย
220 เอาไป จนเลยคนนั้นอะ
เอาทอนเท่าไหร่
เอ้ย
2,600
5,000 5,000
ก็ให้น้องไปก่อน 400ก็เป็น3,000หยิบ400ไปก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งหยิบ400ไป
แต่ นี่นะคะ
เป็น3,000แล้วก็
ไป
4,000 5,000หยิบแบงค์พันสองใบ
แบกเยอะมากฉันกำลังรวยอยู่
หยิบแบงค์พันสองใบ
ตอนนี้ฉันกำลังถูกหวยอ่อน
โอเค
ถูก
ต่อ
รวย
หวย
ไปตามามี มามีจะได้เลขอะไร
มาขอให้ถูกหวย
ผม
ถูกหวยอะไรล่ะ
4 1 2 3 4ซื้อค่ะ
โจรสลัด ซื้อโอเค
1,800 1,800หาตังก่อน1,800แตกไปอีก5,000
1,800แตกมา5,000
5,000 1,800ก็เอามา200ก่อน
แม่หนูปวดหัวเลย
1,800ก็เป็น 2,000
ไปนอนกันหนู
เอาตังค์ฉันขึ้นมา
3 3 4 5อีก1,000
เอาแล้วเอาคืนมาทำไม
ไม่ได้คืนธนาคารขี้โกงทุกคน <laughs> ต่อไปตาปังซันทอย
บังได้เล่นแล้ว
สอง บังได้เท่าไหร่
5
5 บังเดินมา
ว้ายน้อยมาก 1 2
1 2 3 4 5
เอาเว้ยแล้วก็ไปหยิบ
ไฟฉายวิเศษ
จื้อชี้ได้ไฟฉายย่อส่วนไฟฉายย่อส่วนคืออะไร
5 บาท ประมาณ 2,000 บาท
อ้าวต้องซื้อด้วยเหรอ
ซื้อได้แล้วแต่เรา
อ๋อซื้อได้ เอาบางซันจ่ายไป 2,000 ได้ไฟฉายย่อส่วน
2,000 เอาไปเลย
ได้ตังค์กี่บาทเนี่ย
250นัดอย่าเดินสิลูก
แต่ถ้าสมมติซันซื้อที่อื่นเป็นพิเศษเหมือนกันสมมติซื้ออันนี้ไปใช่ไหม
อ้าว มามีลืมวางบ้าน
สมมติซันซื้ออันนี้ไป
มามีวางบ้าน
ซันเป็นเท่ากับวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ตอนนี้นะคะนัสลินมาตกที่บ้านหีบสมบัติเราก็จะต้องจับการ์ดหนึ่งใบ
นะจับ
นัดได้เป็นอะไร
ไหนเดี๋ยวอ่านให้ค่ะเอามาค่ะเดี๋ยวอ่านให้
พี่ปินอ่านให้
ยักษ์จากตะเกียงวิเศษใจดีให้เงิน 5,000 บาท
หูยนัดได้ตั้ง5,000 บาท ว้าวเยอะ
นัดเอาเป็นแบงค์พันหรือเอาเป็นแบงค์อย่างนี้
มากได้เยอะมาก เอาแบงค์แยกหรือแบงค์รวม
พัน
5,000 เลยเหรอนัดรวยแล้วเนี่ยทุกคนนัดรวยแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อก่อน
เอาไป ตอนนี้นะคะเราก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเก็บกันอยู่ตอนนี้ผู้ชนะนะคะเราจะประกาศก็คือ ฮาซันนั่นเองเงินเยอะที่เงินเยอะ
สันมีเงินเยอะเพียบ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 เลยดูสิโอ้โห มหาเศรษฐีคนต่อไปของประเทศไทยใช่ปะ ใช่ปะ <laughs> วันนี้เราก็จบลาไปก่อนนะคะสำหรับเกมเศรษฐีบ๊ายบาย